สุนัขเป็นโรคลำไส้อักเสบทำยังไงดี เป็นโรคที่พบได้บ่อยในสุนัข 2-3 เดือน สาเหตุคือเชื้อไวรัสนั่นเอง ซึ่งสามารถติดต่อได้จากการสัมผัสอุจจาระของสุนัขที่ติดเชื้อ อาการที่เด่นชัดคือ การอาเจียนบ่อยครั้ง ท้องเสีย มีเลือดปน กลิ่นอุจจาระเหม็นคาว ถ่ายอุจจาระพุ่ง ขาดน้ำ น้ำหนักลดซึมและเบื่ออาหาร วิธีรักษา ปัจจุบันยังไม่พบวิธีรักษาลำไส้อักเสบสุนัขโดยตรง เพราะในปัจจุบันยังไม่มียาใดที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ วิธีทางในการรักษาจึงเป็นการทำให้ร่างกายของสุนัขที่ทรุดโทรมจากการอาเจียน ท้องเสีย หรือการเสียเลือด กลับมาสู่สภาวะใกล้เคียงโดยปกติที่สุด โดยอาจจะเริ่มต้นจากการงดน้ำงดอาหาร เพื่อเป็นการลดการทำงานของลำไส้ที่ไม่อยู่ในสภาวะปกติ หลังจากที่ไวรัสได้จู่โจมเนื้อเยื่อลำไส้แล้ว การจ่ายยาปฏิชีวนะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งอาจทำให้เกิดติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นมาได้อีก และสุนัขต้องได้รับน้ำทางเส้นเลือด โดยสารน้ำเหล่านั้นต้องมีสารอาหารและธาตุต่างๆ เพื่อปรับสมดุลร่างกายที่สูญเสียไปจากการอาเจียนและท้องเสีย วิธีปฏิบัติเมื่อสุนัขเป็นลำไส้อักเสบ หากที่บ้านของคุณมีสุนัขหลายตัว ถ้าตัวใดตัวหนึ่งแสดงอาการท้องเสียอาเจียน ให้ทำการแยกบริเวณเลี้ยงทันที เพื่อไม่ให้สุนัขตัวอื่นสามารถสัมผัสอุจจาระติดเชื้อได้ เพื่อเป็นการป้องกันการติดต่ออีกทางหนึ่ง การป้องกันนั้นสามารถทำง่ายๆโดยการให้วัคซีนตรงตามกำหนด และให้ทานเมทิลดีเพื่อป้องกันลำไส้อักเสบไว้ได้ ในช่วงที่น้องหมายังอายุน้อยอยู่ และทำวัคซีนไม่ครบ แนะนำให้เลี้ยงแยกเดี่ยวไว้ก่อน ถ้าน้องหมาของคุณเป็นลำไส้อักเสบ แนะนำให้กินพอลวิตามินปรับสมดุลลำไส้สำหรับสัตว์เลี้ยง กินคู่กับเมทรัลดีที่ช่วยเรื่องลำไส้อักเสบโดยตรง ทำให้น้องหมาของคุณกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ